สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนครับ
ดิฉันนางสาวประกายการเอี้ยงแสงเรือง
บ่าวผือพาเลาะมื้อนี้สิมา
Miss To Be Number One
เบิ่งการซ้อมกับการนำเสนอผลงาน
สองพันยี่สิบเอ็ด
เพื่อรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ห้าครับของชมรม
ดิฉัน
To Be Number One ครับพี่น้องครับ
รจนาพรสว่าง To Be Number One เอี่ยมเฮงปีสองพัน
ทีมงานกำลังซ้อมอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
สองพันยี่สิบ
ท่านคณะกรรมการค่ะงานสนองพระปณิธานโครงการ พวกเราไม่เคยหยุดยั้งการทำงาน แม้โควิด สิบเก้า จะมาจะเยือน แม้โควิด สิบเก้า จะมาเยือน เราก็ทำกิจกรรมสนองเครือข่ายเออ เราก็ทำเราก็ทำกิจกรรมของชมรมเราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ภายใต้มาตรการควบคุมโรคระบาด โอกาสนี้ขอนำทุกท่านรับชมผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา ในรูปแบบ วี ที อาร์ พี เช่นกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไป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 
ขอกำลังใจให้กับหน่อยค่ะ
รางวัลรักษามาตรฐานพร้อมเป็นอันดับยอดเพชรปีที่ ห้า กิจกรรมเรามีความเข้มข้นเข้มแข็ง มีความสามัคคีกันเป็นอย่างดีครับ
นั่นสิคะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่บุ๊กบิ๊ก
เรายึดกิจกรรมการปลุกกระแสสร้างภูมิและขยายเครือข่ายสู่กลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้เกิดนวัตกรรมและองค์ความรู้ใหม่ๆ ขอเชิญน้องหมิวเล่าหน่อยค่ะ
ท่านคณะกรรมการคะ สิบหก ปีที่เราดำเนินงานมา ชมรมเราเกิดนวัตกรรม สามสิบสอง นวัตกรรม สิบ องค์ความรู้ และ หนึ่ง คู่มือค่ะ
ปีนี้ขับเคลื่อนนวัตกรรมอะไรบ้างครับ
เกิด สาม นวัตกรรมค่ะ นวัตกรรมแรก หล่อสวยใส กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก
อ๋อ การประกวด Mister and Miss To Be Number One เอี่ยมเฮง
ใช่ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นการคัดเลือกตัวแทนทำหน้าที่ร่วมกิจกรรมสนับสนุนช่วยเหลือชมรม To Be Number One เอี่ยมเฮงตลอดปีค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ หล่อสวยใส มีจิตอาสา
นวัตกรรมที่สอง Folk Song To Be Number One เอี่ยมเฮงในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตามมาตรการป้องกันโรค เราจัดกิจกรรมประกวดดนตรีสมาชิกภายในองค์กร มีทีมผู้เข้าร่วมแข่งขัน สิบ ทีม ทีมละ สาม คน กติกาก่อนประกวดร้องเพลง บังคับแต่ละคนกล่าวคำขวัญของ To Be Number One หรือร้องเพลง To Be Number One ครับ
และนวัตกรรมที่ สาม To Be Number One เอี่ยมเฮง Running Challenge โควิด สิบเก้า เป็นการวิ่งออกกำลังกาย โดยการส่งผลวิ่งทางแอปพลิเคชัน กิจกรรมนี้ดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า เราจัดกิจกรรมร่วมกับสมาชิกเครือข่ายภายในและภายนอก สร้างภูมิคุ้มกันโดยการวิ่ง ในการสมัครทางไลน์และส่งผลการวิ่งผ่านทางแอปพลิเคชัน ในการเป็นการวิ่งสะสมระยะทาง มีสมาชิกเครือข่ายสมัคร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน และมีรางวัลมอบให้ทุกคนที่ร่วมกิจกรรมจ้า
นวัตกรรมนี้สุดยอดไปเลยเหมาะกับยุคโควิด ที่ที่จะวิ่งออกกำลังกายตอนไหนก็ได้
เยี่ยมจริงๆ จะสุขภาพดีไม่พอยังได้ของรางวัลอีกด้วย ผลที่ได้รับจากสามนวัตกรรมมีอะไรบ้างคะ
มีเวทีมีโอกาสได้แสดงความสามารถได้สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด และสุขภาพเครือข่ายพัฒนาทักษะชีวิตปลุกกระแสและได้คนดีสู่สังคมไงครับ
ด้านองค์ความรู้มีอะไรบ้างคะ
ปีนี้เกิดสององค์ความรู้ค่ะ หนึ่ง โรงเรียน To Be Number One เอี่ยมเฮง สอง ฟุตบอลยุวชน สิบ ปี สิบสอง ปี และ สิบสี่ ปีค่ะ
ประโยชน์องค์ความรู้ที่ได้รับมีอะไรบ้างคะ
มีสื่อกระบวนการจัดการเกิดทักษะเพิ่มเครือข่ายสร้างกระแสในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพ
ปัจจุบันเครือข่ายเรามีสามร้อยหกสิบแห่งค่ะ
ตอนนี้กำลังซ้อมครับพี่น้องครับ
สุดยอดเลยค่ะ และกิจกรรมที่ลืมไม่ได้เลยคือโครงการใครติดยายกมือขึ้น
กำลังซ้อม
เราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับชมรม To Be Number One จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดเพชรบูรณ์ ชมรมเรายังประสานงานกับสถานีตำรวจโรงพยาบาลในการเฝ้าระวังบำบัดฟื้นฟูและส่งต่อ เรายินดีพร้อมให้โอกาสกลับมาทำงานใหม่ค่ะ
ศูนย์เพื่อนใจวัยทำงาน เราจัดกิจกรรมปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาและพัฒนาอี
นี่คือการซ้อมครับพี่น้องครับ
คิว ให้สมาชิกได้อย่างต่อเนื่องชัดเจน เพื่อลดปัญหาต่างๆนั่นเองค่ะ
ครับในช่วงน้ำท่วมชมรมเราบรรเทาความเดือดร้อนในการจัดกิจกรรมปันสุขเติมน้ำใจช่วยเหลือสมาชิกด้วยการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สี่ร้อย แห่งครับ
ทีมนำเสนอกำลังซ้อม
เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดในปีที่ผ่านมา เราไม่สามารถจัดสัมมนาได้ แต่ในอนาคตเราจะจัดสัมมนาขับเคลื่อนเครือข่ายชมรม To Be Number One ในจังหวัดนครราชสีมาทุกประเภท เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน มากกว่าเดิมในอนาคตค่ะ
ผลลัพธ์การทำกิจกรรมให้ประสบความสำเร็จนั้นเราต้องทำด้วยหัวใจจิตอาสาร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบดูแลช่วยเหลือสังคมร่วมกันครับ
เช่นเดียวกับชมรม
อืม
To Be Number One เอี่ยมเฮงเราจะเดินหน้าไปพร้อมกันเพื่อสร้างบ้านเอี่ยมเฮงเอี่ยมสุขให้มีความสุขมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยยึดคำขวัญจะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดตามบริบท
จะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เอี่ยมเฮงโมเดล
เอี่ยมเฮงโมเดลขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มีสั่งของมีสั่งของ
จบไปครับนี่สำหรับการนำเสนอผลงานของชมรม To Be Number One รักษามาตรฐานความเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่
ห้า
เฮ้ย ปีที่ห้าจำไว้ด้วยครับเบิดเวลาแล้วครับพี่น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ